โอเคก็ต้องขอสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับกับ จะเรียกว่าไงเราไม่ได้กลับมาหรอกเรามาอยู่กับเอ่ออะไรใหม่ๆกันดีกว่า
เกมถอดรหัส ภาพ
นะเกมถอดรหัสภาพวันนี้เราจะมาวัดกึ่นกันดีกว่าว่าไอเกมกับไอกายใครมันฉลาดกว่ากันแล้วก็คนดูสามารถร่วมเล่นกันได้ สมเพศ
โอ้ย ได้ไงวะ
<laughs> เป็นไงเลยฟัน
เอ้ย
เจอความฉลาดของกูไป
เกมมีความฉลาดได้ไงวะ
บอกกูโง่ ฮ่าฮ่า
แล้วแล้วเติมอะไรเติมอะไร
สมเพศขนาดนี้เขียนไม่เป็นเลย
เดี๋ยว
อ่า สมเพศ สมเพศเนี่ย เออสมเพศเออ โรคระบาด
โอ้ย
บาด <laughs>
เคยเล่นมาก่อน
เป็นไงล่ะ
เคยเล่นมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยอ้าวแล้วแล้วแล้วอะไรอ๋อ
โรคระบาดโอเค
เอ้ยโรคระบาดเปล่า แม่น้ำโขง
เชี่ย วิ่งเร็วกว่ากูด้วย
ไอ้น้องกระจอก
นี่
ร้อยเอ็ด
เชี่ย
ธรรมดาไอ้น้อง เฮ้ยร้อยเอ็ดไอ้น้องร้อยเอ็ด
กู กูอ่อนได้เฉยแหละมา สอง แย่ละ
ทิชชู่
โอ้ย
ทิชทิชชู่ไงทูชิดทิชชู่
ที่ ทูชีต
ทิชชู่ทิชชู่เขียนว่า ทิชชู่ไง
ไม่
ทูชิด
ไอ้ติจูเหรอ
ทูชิดไงก็ทูแล้วก็ชิดก็ทิชชู่ไงไอ้น้อง
อ๋อ โอ้ชีตไอ้ จะ จาพนม
โอ้ย
ฮ่า จาพนมไอ้เฮีย จาพอพาน จะ เอ้ย ว่าโอ้ย ไอตู่มาไงเออ
เออวะ
เฮียที่นี่เออ ที่แย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว
มีคำประมาณเนี้ยมีคำประมาณนี้
ประมาณนี้อ่ามีคำว่าลุงแน่ๆเว้ย ลุงน่าจะเป็นคำสุดท้าย อันแรกเป็นปราสาทสองเอ่อ ปราสาท
ยาวมากอ่ะ
เชื่อแล้ว
เอาตัวช่วยแล้วกันนะ
อ่ะตัวช่วยดิ
เอ่อเปิดคำใบ้หรือว่าตัวอักษรดี
เออ คำใบ้ดิเอามาคำใบ้ดิ
สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์หรอ
อะไรวะอะไรมาใส่ลุงว่างวะ สถานที่ท่องเที่ยวบุรีรัมย์ เออ นี่ไม่เคยไปบุรีรัมย์ด้วยไอ้เหี้ย เออแย่แล้วอ่ะลองลองเปิดหนึ่งตัวดิลองเปิดหนึ่งตัวดิลองเปิดหนึ่งตัวดิ
ประ
ปอปลา ก็ต้องภาษาอยู่แล้วแหละ ประตูสายลุงเหรอ
อ่า
ปราสาทสายลุงปราสาทเออ ไม่ใช่เหรอ ปราสาท
อ่า
อะ
ปราสาทพนมรุ้ง
อะ ไม่เกี่ยว
อ่า
ไม่เกี่ยว
อ่า
<laughs> มันยังรู้ โอเค
หนองคายหนองคายหนองคาย
เอ้าเฮ้ยคราวนี้เร็วอ่ะไอ้มันเร็วกูได้เลย
ไอ้น้องไอ้กระจอกเอ้ย
กูให้กูให้นี่เลยกูให้ปล่อยไว้ก่อนสึก งง
สมอง
เอ้ยเหี้ย เออสมองสมอง
ไอออนไอออ
เออ
น
โอเคเอ่อกว บัว อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะบึงกาฬใช่ปะ
ฮะ
ไอ้ชี้ไม่ใช่อ่ะ บึงกาฬ บึงกาฬที่บึงกาฬไอ้เหี้ยรอรอรอจุฬา
เอาเหรอขอโทษ
<laughs> บึงบึงกาฬเอ้ยทอน
ทรยศ
เอ้ยเชียทรยศเออวะ ไอ้เหี้ยมึงเอากู
ทรยศเขียนไงวะ
ต่ออ่ะเดี๋ยวกูเขียนกูดูที่ว่ามึงเขียนเป็นไหม เอ้ยเพลงดีว่ะ <laughs> มา กูกู สี่เออ โอ้โห
ต้องเป็นคำผวนหรือเปล่าไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่คำผวนเหรอ สี่เหลี่ยมกับราก เออ เออกูยอมก็ได้ครับเนี่ย
ไม่เขียนว่าไงอ่ะ อ๋อ อ้าว ก็เขียนผิดนี่หว่า
เอ้ย อี เอ้ย เหียแล้ว เอออี อะ
อีหลาด เอ้ยไม่ใช่ดิ
อี ฮะอี ไม่ใช่จีนี่หว่า เอ
อะไรวะ
แล้วมันมีสามมีสามตัวด้วยอ่ะ
อืม
อีเหรอ อ่ะ
เอ้ยมันต้องเป็นคำผวนดิเพราะว่าเนี่ยมันเป็น G ใช่ไหม อันนี้แปลว่าต้องเป็นตัวจอจานเลย
เอออี อีใจไอจี
เอ้ย ไอ จี
ไอจีเออโอ้ยไอจี เรียนจะผมผวนงี้ลาลายอง
ระยอง
ลายอง
ว้าโดนแย่งผลงานโดนแย่งโดนแย่งผลงานระยองอ่ะระยองอะไรเกม
เออจบเลย นี่ ก็ลายองอ่ะเอ๊ะนนทบุรีนนทบุรี
นนทบุรี
อย่างนั้นกูก็ใบให้มึงอ่ะไอ้ดิ
ไอ้น้องกระจอก
มาโอ้โห
อะไรวะ ใครอ่ะ
เอาวงจรปิด
เอ้ย
นี
นี่ไม่รู้จักอ่ะเขาคือใครวะ
่ กล้องไงกล้องสหรัฐไง กล้องนูโว
ไม่รู้จักว่ะ
ตอนโอ เออเขียนผิดแต่มึง
เอา
<laughs> จอออน ปิดเออ ใบพลูใบพลู เชื่อกูใบพลู
ไม่มี บันได
หรอ โอ้ มัน ใบดันเออ เหี้ยใบพลู
ไอ้น้องไอ้กระจอก
โอเคโอเค
สมองแตงโม
โอ้ย แตงโมเต้ พี่เต้ เออ งงตี โอ้ย
คดี
คะ
ไอ้คิตตี้
คิ โอเคคิตตี้เออคิตตี้โดนเด็กโดนเด็ก เออเออต่อต่อก็ได้เออต่อต่อก็ได้
เออเตาไอ้โง่
โอ้ย นครพนม
โอ้ย
นี่โอ้ยเอ้ย
มามา
ตอนนี้กูไหวแล้วเริ่มไหวเริ่มไหวเริ่มชิน
ชักโครก
เอ๊ะ ชักอ๋อชักโครกไอ้เหี้ยเออ โอ้ยมึงเล่นกันอย่างนี้เลยชอลคอเออเหี้ยชักโครกไอ้ตัดอะ เอ๊ะ
ปาเลสไตน์
ปา
อ่าเขียนไงวะ
เอ๊ะปาเลสไตน์คืออะไรวะ
ประเทศไง
ไม่รู้จักอะไรมัน ประเทศปาเลส มีด้วยเหรอ
เออ ไม่เขียนไงวะ
ตาย โอ้ยปูตายไม่ได้ตัวตีตบปากเออ
อืม
ขวัญ ขวัญอะไม่ใช่ละโอ้
ต้องเป็นหัวนะมันต้องเป็นหัวนะ
มันต้องผวนแน่ๆเลย อันนี้เป็นหัวเหรอหัว เออ <laughs> โอ้ย ลี เอ๊ะ
คืออะไรวะ
เกตเหรอ ลูกเกดกับขวัญมันจะเป็นอะไรได้วะน่ะ
ศรีสะเกษ ไก่
สีสะเกต
แล้วก็เอ๊ะเอ้า
อืมขอไข่
ไม่ใช่
เออ
กอไก่นี่เออ
<laughs> เออ
โอ้ย
โอ้ยปะ จึบ โอ้ย ปะ
ปะอะไรวะ
ประเทศ
ปะ
เออ ต้องประเทศแน่ๆมันต้องประเทศเว้ย
ประเทศอะไรวะ
ชื่อกูประเทศ ประเทศโอ้มีสองตัวจีน
ไม่ทันครับไอ้น้องพี่ตอบก่อนนะฮะ
ไอ้
เบปักกิ่ง
โอเค ปะ เรียบร้อยโดนแย่งผลงาน <laughs> โอเคโอเคกูยอมไปก็ได้อะ กอไก่ตัวแรก ตัวตัว เออ วอน
วอลเลย์บอล
สัตว์
ไม่ได้
เออขอยากๆได้ไหม อุ
เอ๊ะนี่ยากไหมล่ะ
โอ้ย <laughs> อันนี้ก็ยากพอตัว เออ
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาว
เออถมเหรอ่ะถมใน อะไรว่า กระเบื้องไหม <laughs> ว่ามันต้องผวนแน่ๆเลย
ใช่
เออ แย่เลยคือของยากจริง เออแย่ละ อืมปะตักวะปะตักหรือหอกวะนะกูแยกไม่ถูกไปเหี้ย
หอกหอก
เออ อีตัว ถ้า ก่อ กบ กอกบหอก ก่อ เออ กูไปไม่ถูกเลยเว้ยโอ้เป็นตัวใบเลยดิเอาเป็นคำใบ้หน่อย
กดผิด
คำใบ้คำใบ้ยากจริงไอ้เหี้ยขอยากนะยากเลย
อ๋อทรยศเอ้ยไม่ใช่ดิ
เอ๊ะ กบฏเหรอ
กบฏ
ไม่ใช่ดิ
อ้าว
ไม่ใช่กบฏกบฏสองอย่างนี่ ก่อกบฏ
เออนั่นแหละไอ้ดู ไกลได้นะ
เออแล้วมันก่อกบฏไงวะกบฏเหรอ
อ้าวแล้วเขียนอะไรต่อ
ก่อกับอ๋อตอบตักก็คือตอบตักเออก็ตอบตักอยู่ข้างล่าง ตัวที่สามเออ โอเคเยี่ยคือตัวยากจริงขำ
ฮารันดอร์
วิ่ง ปู อารันดอร์ เอ๊ะ
ฮอลันดาฮารันดอร์
คืออะไรวะอะไรกูรู้จักเนี่ย
เอาดานี่หว่าลืมไป
เอ๊ะไม่ใช่เหรอ
ดาดาฮารันดอร์ฮอลฮอ
อารันดา โอเค อันนี้ ของทหารแหละกูรู้จักคนเนี้ย เอ่อปลาเหรอเออสัตว์น้ำเอออันนี้เป็น เอ๊ะสุดท้ายคือแล้วเผือกเหรอ
พันธมิตร พันธมิตรพันธมิตร
อ๋อพิธมัน พิธมัน ทอทงทอทง พันธมิตร
เสา
อ่าห้า คานโอ้ย
ยากยาก
อืม
ยากยาก
แต่
ยากเลยยาก
ยากละ โอ้ย ท้องฟ้า
มีวิปรุษวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ ทาตันบลู
เอ
อิสลาม
อ้าว อิสลามมาได้ไงวะ <laughs> มันจะเป็นอิสลามได้เลยเหรอเอ้ย
อิสตันบลู
ไม่ได้ไม่ได้
อิสตันบลู
อิสบูอิส อิสตัน เอ๊ะคืออะไรวะกู
อีส อันนี้อีส
อิส
อันนี้ตันอันนี้บลู
อ๋อ โอเคโอเค นครวัด ถึงตาคุณฉลาดบ้างแล้ว
มันเป็นนครวัดได้ไงวะ
เออนดอน นั่นไงนครแล้วก็วัดอันนี้ง่ายๆนี่ง่ายๆโอ้ย ไอ้ต้นแล้ววะ
อันนี้ไปเลยวะ
เชี่ยแล้ว
โอ
โอ้ยไม่รู้จัก
โว
สิ่งของรอบตัวหนูหนังสือแน่
โบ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 อะไรวะ
ๆโว คำผวนชัว
โบราณวัตถุ
เอ้ย โบราณวัตถุเหรอ
เอาเหรอ
ไม่ใช่เออมันต้องโปโอ้ยเล่นโบราณเลยอย่าหงุดหงิดนะทุกคนอย่าหงุดหงิดอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะ
เออ
รถปู รถรถ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
ไม่ทันครับไม่ทันครับ
เอ้ย โอเคโอเค ยอมรับค่ะ ชิโน่เออ
ไอออนไอออน
และก็จบไปแล้วนะสำหรับในวันนี้ซึ่งบอกเลยว่าไม่มีการสูสีอะไรทั้งนั้น และคะแนนที่ kainui ได้ไปได้ก็คือ สิบเอ็ด คะแนน ส่วนกายได้ไป ยี่สิบสอง คะแนน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ enjoy กันพอแล้วนะฮะ